วันนี้เรามาในหัวข้อสัมมนาเรื่อง Webinar เรื่อง HubSpot CRM for Scaling Company นะครับทำความรู้จัก HubSpot CRM พร้อมกับการทำงานฟังก์ชันต่างๆนะครับ พร้อมกับเรื่อง การเชื่อมต่อฟังก์ชันที่เชื่อมต่อกับ Line ด้วยนะครับผมโอเค วันนี้ก็จัดโดย Ourgreenfish นะครับ แล้วก็partner ของเรา HubSpot Little Help แล้วก็ Loyalty Hub นะครับผม หัวข้อหลักๆของวันนี้นะครับ เราจะพูดกันด้วยสาม part หลักๆนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับอันที่ หนึ่ง คือ HubSpot CRM คืออะไรนะครับ แล้วก็เป็น part ที่ สอง คือ Demo Portal นะครับ แล้วก็อันที่ สาม คือเรื่อง Line CRM นะครับผม เรื่อง Line ที่เชื่อมต่อกับ HubSpot นะครับ